จุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่อี้เนี่ยมาติดตามคดีของกลุ่มเชื่อมจิตนี่คืออะไรครับพี่
คือมีผมเนี่ยทำงานด้านเด็กเยาวชนมายาวนานมากแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าประกาศหรือเปิดตัวอะไรเยอะแยะผมเคยเป็นได้รับตำแหน่งทูตพิทักษ์สิทธิเด็กของกระทรวงการพัฒนาสังคมเพราะนั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเด็กเนี่ยคนในวงการที่ทำงานด้วยกันเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะรู้ว่าผมสามารถที่จะช่วยได้ในแง่ของข้อกฎหมายในแง่ของ การต่อสู้เชิงคดีหรือให้ให้ข้อมูลให้ความรู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิสิทธิเด็กต่างๆนะครับทีนี้ก็มีคนติดต่อประสานเรื่องนี้มาให้มาช่วยพี่ต้นอ้อในการที่จะออกมาสู้เรื่องนี้ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสี่แล้วก็มาถึงปีหกหกเนี่ยมันก็ยังต่อเนื่องมาแล้วก็พอมันบานปลายไปถึงเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยเรื่องเด็กด้วยอะไรต่างๆด้วยแล้วมันก็เริ่มมีคดีความนะครับก็เลยไปช่วยพี่ต้นอ้อไปไปร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นก็บานปลายยาวมาเรื่อยเพราะว่ามันก็ได้สังเกตว่ามีพฤติกรรมของกลุ่มซึ่งแบ่งเป็นสามส่วนนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มวงใน ที่มีแกนแกนนำหลักนะครับเป็นคนในครอบครัวก็ดีเป็นเด็กแปดขวบก็ดีนะครับกลุ่มที่เป็นผู้สนับสนุนระดับแนวร่วมนะครับก็คืออย่างมี สาวกมีแอดมินมีทนายมีอะไรต่างๆซึ่งตอนหลังก็ได้พัฒนาตัวเองไปสู่การช่วยเหลือมากขึ้นเช่นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ แสวงหาผลประโยชน์เช่นที่ลงที่ดินนะครับไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับเคยเป็นแนวร่วมในการสนับสนุนจัดกิจกรรมอบรมปฏิบัติธรรมโดยการเชื่อมจิตนะครับและกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็น เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนวงนอกนะครับเป็นผู้ที่ไปมีส่วนได้ส่วนเสียในแง่ของไป รับการเชื่อมจิตไปรับเข้าอบรมเข้าคอร์สหรือว่าเป็นคนที่จ่ายเงินดูแลเพราะฉะนั้นสามกลุ่มนี้ก็จะมีท่าทีและพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง